สบายดีด้อพี่น้องบรทุถุกทานยินดีตอนหับทุกทานข้าวับสมสองสาวนางสาวลาวนาอพี่น้องเมื่อนี้กะสีผ้าพี่น้องมาปลูกต้นไผ่ได้พี่น้องมาปลูกต้นไผ่ซอยอ้านะพี่น้องบแมเป็นห้องสาวนางดอกปลูกต้นไผ่กับอันต้นกล้วยพนว่าเสียเอากล้วยมาปลูกในที่ดินของเพิ่นนะพี่น้องทเพิ่นอมหัวไววเด้อนี่พี่น้องกาเฮงเจากพบพาอกับสาวนางเธอหนึ่งนะพี่น้องเนื่องจากว่า จะนั่งบสาบายพี่น้องเลยบสาบายนักมาหลายมือลายเวนเขาก็ใข่แน่แล้วก็มีโอกาสได้มานปลูกก็ไผยซอยอ้ายเพิินก็นเลยสีมานรีวิวการปลูกต้นไผ่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนะาะป้าถอดขาหอ,อ,หอนะมากินทักแหน่ได้พี่น้องเนื่องจากว่าบา้านเพิ่นอยู่ในบาน้านนี่แต่เพิ่นมาซื้อที่ดินในนี่เนะาะเพินช่ พันซิมาปปูกไม่ใส่อยู่ในดีดินพันหอ่อเขาหอ่อหนามากถือว่าใกล้เติบได้นี่เนาะพุ่นต้นกล้วยกะยังเต็มอยู่รลไทยโดยสบายดีอันนี้ก็สิเป็นนันผีสะพายเนาะพี่น้างผีสะพายของสาวนางเองเปิดกําลัางสิเอาพุ่นบ่ฮื่เอาปุยเอาปุยลงก่อนบ่เอาพุนลงก่อนเอาปุ อ้ายก็เป็นผู้คุดนเนาะพี่น้องอ้ายเพิ่นเป็นผู้คุดคุมพี่สะไบก็เอาผุ่นกับปุ๋ยมาลงสิบปลูกตน้นไผ่พี่น้องเลยหลังจากเอาผุ่นกับปุ๋ยลงแล้วก็คลุกคลีคนคนให้เขากันปกทางนั้นก็ เอา้าบโได้ปลูกเลี้ยนไปทางนี้บบสลายสิปลูกอ้อมมันนี่เบาะเดี้ยนนี่พี่น้องต้นไผ่สิปลูกะะกะดอกเอิญยังเกาะไผ่หวานชะเบาะฮะอยากไผ่ยังฉับกินชุ่มชะเบาะสิวว่าะดอกเอิญก็มาถึอกอ้อง, <laughs> องยางไงรก็ม่ต้องห้องเบาะเบิ่งเอาเลยพี่น้องจะนั่งกะ เว้าวสื่อบ่ถือแต่ฉนางเอิ้นง่ายๆรสไผ่หวานเพราะพี่น้องเพราะว่าลำใหญ่เด้พี่น้องลำใหญ่แล้วกะรสศาสตรกะสีหวานๆเนาะบาาา่คือไผ่ธรรมศาสตร์เฮากะสีมีสองพันเนาะพี่น้องอันนี้กะสีเป็นไผ่อันไผ่หวานไผ่พี่ซังอ้ายเว้าฉนางเว้าบ่เป็นอันนี้สะีเป็นสังไผ่ภาษากลางกะเจ้าเอิ้นยังฉนางกับบุหูคือเก่าเนาะเอิ้นเป็นภาษาบา้านฉนางเลยพี่น้องเอื้อนง่ายดีฉนางบอจัก ทางอ้ายเพิ่นก็ขุดเลาะไปทางนั้นไลยต้นอยู่พี่น้องล้วกาสีเอาต้นกล้วยลงมาปลูกแถวอบริเวณกลางๆออันนี้ทิจิงนะเพิ่นนวานหยาอะไรได้พี่น้องเพิ่นสีหวานหยาให้อันง่วอะไรได้นี่นะวันหยาไปแล้วแล้วก็สีมาปลูกต้นไผ่ปลูกต้นกล้วยใส่เลยเนาะพี่น้องดินแปลงเดียวนี่ไล่ไล่ประโยชน์ได้พี่น้องเย้ยแต่ทางนั้นนะ เพื่อนสีดำหน้าอะนะพี่น้องเพื่อนไทยหูหน้าเรียบร้อยแล้วทางนั้นก็ที่ดินกับบันไดร้ายปันไดดอกพี่น้องเพื่อนซื้อกับบันไดายปันไดดอกหักแบ่งเห็ดเห็ดหน้าแน่วานหยาแน่แล้วก็สิมาปลูกกันต้นไผ่ใส่เนาะพี่น้องโอ้โกน้องโดนัดกับน้องมลอยู่แจ้พวกน้องมีนกับมาน้ำจะเอ๊ะน้องมีนมายัง น้องมิ้นมายังปลูกไผ่น้องมิ้นกะสิมาปลูกซอยบ่กล้างมาปลูกซอ,อ,อ,อยขื้นหัวซิมาให้แม่อุ้มเดี๋ยวนี้ฮะปงก,ก็บ่ได้ปุ้งรบกวนใหา้แม่น้องมนต์เนาะพี่น้องแต่เดียวสิให้อันแม่น้องมนต์เป็นผูนุนจับกล้องให้เนาะสนางกะสิไปซอยพี่สะเพิ่นใส่ผ,ผ,ผุนใส่พูยกันเด้อพี่น้องเด้อสไม่ดีคืนหนึ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ะนั่กับพี่น้องเตกร่ยามองวันนี้พอดีปู่เฟ่พี่สะพ้ายกันแจกคนันจะแจ้คุคุ้มลักกลาบอเนี่ยเอาออกไปนแ่ตกระวอันนี้นะโอได้ตีนงวัดกันนะกลหูกรอบปะกำาใส่กรอบหนึ่งพอดจิ้ากผุดได้ไหม là cam đi đâu sẽ cùi lại cùi hông thướt đó à, cam cá mồi đi đi à, sao mưa? sao mồi sao cái cọp cam cái cam sụt sụt đấy lạc đâu dành nhỏ ta Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì không bỏ lỡ những video hấp พุนพุ้ยึ้นเบิดแล้วฮะไพ่ยังเกาะว่าไมไนะไพ่กิมซุงไพ่กิมซุงกิมซุงกิมซุ่งวาถอดได้เตือนอไย่งบ่ถือ ี่คุ้มนะพี่น้องเขาคูดไปนี่ค่ะได้สิบสี่คุ้มสิบสี่ต้นอันต้นไผ่เพิ่อนอามานะไผ่กิมซุ่งนานสิบแปดต้นพี่น้องเลยแต่สะนั่งคอซองแล้วก็เอื้อยคออีกกระซองเพิ่นก็นเลยได้เหลือแต่สิบสี่บันมาซอยนี่ไม,ม่ได้ซอยฟรีได้พี่น้องเลยมีของแลกเปลี่ยน <laughs> เรียบร้อยชีวิตหน้าอยูนให้ปลูกเปล่าไอ้สิ บท้องหดถ้าฝนลงมาหดเองเน่ได้ขุดคุ้มลงตื่มอีกพี่น้องเอ้ยผนขุดคุ้มตื่นผลนี่เน่ที่ดินเพิ่นกับพี่น้องเพิ่นอ้อมหัวเฮากระแลเอาเพิ่นกระแลเฮาเครื่องปลูกมาปุกกับบุได้ลาบันไดดอก เ <ừ, S 2> ชียงน้องดนะูะชื่อแขวตัวใดเนาะ <c ười> ลูลงมาสวยดีไหมน้องน้อยน้ำจังหงบ่บวมปะจีหวย Too đẹp, too dead. Hãy Để การปลูกต้นไผ่เฮาก็จบสิ้นไปทีเຸียบร้อยเนาะพี่น้อາตอนนี้ก็กําลังขุดคุมปลูกต้นกลต่อคุณดิต้นกล้าตากแดที่ยวบ่ละบ่จักเออปลูกต้นกลคุ้มสิใหญ่ๆ เอาเพื่องไปห้องคุ้มอีกบอปุูกต้นกล้วยอุ้ยก็ประหยัดกระดออกเพื่องก็ได้คัดที่ห้องอลีก็มาล่วงลายเนี่ยกว่าพอาเป็นพี่มันก็เป็นไปพอได้พอเป็นพี่ ơi. Bột lọc. Bột tìm tắc đè. Để không bỏ lỡ cả pha hấp cứ, cứ đấy. ถ้อคุณมืดม,ดมาเลยพี่เน,ะน,น,น,นาะพอดีราม,มาหอดอันนี้กตอนไม้ต้นกล้วย ุดท้ายท้ายสุดพี่น้องการปลูกกกล้วยเฮาก็ใกล้สิสําเร็จเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรีງบร้อยแล้วเนาะยังบ่กี่คุมเองพี่น้องเอ้ยจะจมยังนักได๋ยังเพิจมยังก่อนยังจักต้นยัง2-3ต้น

กุ้ยทน้องเอ้ยไปนั่งไเด้อมาปลูกต้นกล้วยน้ำกันเด้อแล้วอะบ่ต้นน้อยๆเดซเชียไปปลูกทางไหนยังต้นเดียวกับผ่ากับพอยสายพันธุ์บ่คือหมู่เขาบอกอยากปลูกคือบอกอยากปลูกใกล้หมู่พี่น้องมันห่างมันกไดีมันจากบางงามเนาะ เค้น้อพี่น้องมาฮอนนี้ภารกิจเท่ามือน,นี้ก่ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เป็นทีเยี่ยมหอยอไว้เจอกันโอกาสหน้าน้อพี่น้องเนงาะสบายดี